อย่าไปถามว่ากลับมาแล้วจะทำอะไร มึงอยากทำอะไรมึงทำเลยมึงอย่ารอมึงพร้อมคนเรานี่นะอย่ามารอว่าพร้อมแล้วค่อยทำมึงอยากทำอะไรมึงทำไปเลย นะลูกนะทำไปเดี๋ยวพร้อมเอง ใช่ไหมแล้วเมื่อปัญหามันเข้ามามากๆมากๆมากๆเข้า มึงรู้ไหมลูกยิ่งปัญหาเข้าตัวเมื่อไหร่ยิ่งปัญหาเข้าตัวเมื่อไหร่ยิ่งปัญหาเยอะมากขนาดไหนยิ่งปัญหาเข้ามารุมเรามากขนาดไหน มึงรู้ตัวไว้เลยถ้าเกิดว่ามึงแก้ได้เป็นนะมึงรวยแล้วมึงกำลังจะไปสู่หนทางรวยแต่คนที่มันไม่มีปัญหาอะไรเลยไม่มีปัญหาอะไร มันก็อยู่ตรงนั้นนะไปได้ไม่ไกลแล้วใช่ไหมเล่า ปัญหานี่เป็นตัวผลักดันทำให้เกิดความเจริญของชีวิตเลยนะลูก ยิ่งปัญหามามากยิ่งปัญหามามากยิ่งเจริญมาก นะลูกนะแล้วอีกอย่างหนึ่งคนเราเนี่ยนะถ้าอยากเป็นคนรวยอยากเป็นคนสำเร็จเนี่ย มันจะสนใจแค่สองคน มันจะสนใจแค่สองคนนะลูก สนใจแค่ตัวเรากับสนใจแค่ใจเรา ไอ้คำพูดของคนอื่นนะ มันไม่ได้ทำให้มึงรวยขึ้นไม่ได้ทำให้มึงจนลงหรอก แต่ถ้าตัวมึงเนี่ยไม่สนใจตัวมึงตัวมึงเนี่ยไม่ใส่ใจตัวมึงอันนี้นะจนแน่ นะลูกนะอันนี้นะจนแน่ไปได้เท่าไหร่ก็ไปได้ไม่ไกลหรอกลูกเพราะอะไรล่ะก็ทุกอย่างนะมันจะเริ่มไปได้ไปทางไหนไปได้ไกลหรือไม่ไกลมันขึ้นอยู่กับตัวขึ้นอยู่กับใจ และถ้าเกิดว่ามัวไปใส่ใจมัวไปสนใจมัวไปกังวลใจใครพูดอะไรฟังแม่งหมด ฟังทุกอย่าง กูถามว่าไอ้คนพวกนั้นให้มึงกินหรือ ตัวเรานี่ให้ตัวเรากินเหนื่อยก็เหนื่อยเองทุกข์ก็ทุกข์เองสุขก็สุขเอง ใจเรามีความสุขเองตัวเรามีความสุขเอง มึงทำไมต้องไปใส่ใจคนรอบข้างแล้ว ใช่ไหมเล่าไม่ต้องใส่ใจมัน